กลับเข้าสู่รายการ The Hero กันอีกครั้งค่ะ คุณผู้ชมคะนักธุรกิจส่วนมากที่ประสบผลสำเร็จ หลาย ๆ ท่านค่ะ มีเป้าหมายที่ใหญ่ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าหากพบเจอกับอุปสรรคปัญหาใด ๆ ที่บั่นทอนกำลังใจระหว่างทาง การมีเป้าหมายที่ใหญ่จะสามารถทำให้เราต่อสู้ยืนหยัดได้อย่างไม่ย่อท้อค่ะ ซึ่งคุณศุภร ธัญญวาสก็เชื่อมั่นในสิ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะ และช่วงนี้ค่ะท่านพร้อมอยู่แล้วไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ
ชวนเพื่อนรักคนแรกเลย พอเริ่มมองเห็นโอกาสปุ๊บ เอาละ ความฝันฉันจะเป็นจริงได้ ต้องเริ่มจากคนใกล้ตัวก่อน ชวนเพื่อนรัก เพื่อนมันก็ขำขำอีกแล้วนะคะเฮ้ย เหรียญเพ้อฝันน่ะ เธอจะมาชวนฉันเหรอ ฉันไม่มีเวลา วันวันวันหนึ่งอู้ยต้องทำงานหุงข้าวซักผ้า เคยเจอไหมคะ วันหนึ่งก็หัวหมุนอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนเนี่ยนะคะ เป็นแบบเนี้ย แต่ทีนี้ ท่านมีความรู้สึกยังไงคะ เลิกดีไหม เคยคิดไหม ท้อไหม นี่ไงคะ พี่เป็นคนอย่างเนี้ย กลับมาถามตัวเองใหม่ คนแรกที่เรารักที่สุด จะมอบโอกาสทางธุรกิจให้ คิดแบบเนี้ย มาถามใหม่ เราจะทำได้ไหมเนี่ย หรือจะนั่งดูเพื่อนที่เข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายแล้วรวยรวยรวย หรือ เราจะต้องรวยให้เพื่อนดู คิดอยู่สามข้อ พอหลังจากนั้นตัดสินใจนะคะ เป็นคนที่ตัดสินใจเร็ว ไม่เอาละ ฉันไม่นั่งฟังเพื่อนแล้วล่ะ ฉันจะต้อง รวยให้เพื่อนดูก่อน เพื่อเป็นตัวอย่าง หลังจากนั้นนะคะ ลงมือทำทันที เนี่ยเมื่อก่อนเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มแต่งตัวดีขึ้นเห็นไหมคะ นักธุรกิจเขาทำแบบนี้ นี่กำลังจะเริ่มออกหาทีมงานแล้วนะคะ พอหลังจากนั้น นี่ไงคะ เป้าหมาย ต้องมีเป้าหมายนะคะ ก่อนที่จะไปชวนคนที่ประสบความสำเร็จ ทำให้ประสบความสำเร็จได้ เราต้องทำบุคลิกของเรา และตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนว่า ฉันจะต้องรวยให้เพื่อนดู สมัยก่อนเนี้ยดิฉันจะใช้เงินเป็นที่ตั้ง ฉันจะต้องมีเงิน ฉันต้องมีเงิน ฉันต้องมีเงิน ตอกย้ำแบบนี้แหละ เพราะเรามีแรงกดดันนะคะ จากที่กู้แบงค์นี่ไง ที่เราให้ฟังนั่นแหละนะคะ พอหลังจากที่ตั้งเป้าหมายได้ปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็เลยเอาแผนการตลาดทั้งหมดและการทำงานเนี่ยนะคะ มาสรุปได้สี่ข้อใหญ่ๆ ข้อที่หนึ่ง ตั้งตั้งเป้าหมาย ข้อที่สอง วางแผน ดูนั่งสิคะ ตั้งเป้าหมายและวางแผนนะคะ แบ่งเวลาให้เป็น เพราะเรารับราชการนะคะ ไม่เสียเวลาการเรียนการสอนทำยังไงนะคะ พอหลังจากนั้นลงมือทำทันที ไม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อนนะคะ ลงมือทำทันทีและเดี๋ยวนี้ด้วย นี่คือสี่ข้อที่ทำมานะคะ พอหลังจากนั้นเริ่ม ฝึกพูดแผน เพราะทีมงานเริ่มเยอะขึ้น เรียกมาทีละกลุ่ม นะคะ เราไม่เรียกว่าเรียกดีกว่าเชิญนะคะ เอามานั่งคุย เอามาฝึกให้คิด พูดแนวคิดนะคะ แล้วฝึกให้อ่านนะคะ ที่เขียนไปอ่านยังไง แล้วฝึกให้เขียน แล้วก็ฝึกให้ลงมือทำ แบบนี้แหละ สี่ข้อนะคะ ทำทุกวันนะคะ หลังจากนั้น เป้าหมายชัดเจน ท่านมีเป้าหมายชัดเจนไหม เหมือนเราโดดร่มมาละค่ะ เวลาโดดลงปุ๊บ ถ้าไม่มีเป้าหมายชัดเจนก็ทำไมคะ ไปลงตรงไหนก็ไม่รู้ ลมพัดพาไปตรงไหนก็ไม่รู้ บางทีเราแหมจะขึ้นพาราไดซ์แล้วนะคะ คนชวนไปตรงโน้นตรงนี้ไปกันหมดแล้วนะคะ แล้วจะกลับมาที่เดิมมันก็ช้าไปนิดหนึ่ง เป้าหมายก็ไม่คงที่ ต้องมีสมาธินะคะ นี่นะคะ เราต้องมีสมาธิ อย่าวอกแวก จะเดินไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ อย่าวอกแวก เป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้า ไม่ใช่เห็นคนสวยเดินผ่านมาแล้วหันไปมองแบบนี้ มองชัดไหมคะ อ่า พอจะเริ่มชัดหน่อยนะ ผลสำเร็จของการวางเป้าหมาย เกือบสามปี สองปีกว่านิดๆ ขึ้นตำแหน่งไดมอนด์แกรนด์พาราไดซ์คนแรกของประเทศไทย พอหลังจากนั้นนะคะ พี่น้องดูฉลองความสำเร็จ สมัยก่อนก็มีเงินปันผลนะคะ รับกันบนเวทีแบบนี้แหละนะคะ ก็ได้ตั้งเป็นล้านๆเลยนะสมัยก่อนนะคะ เงินปันผลปีปีปีหนึ่งเนี่ย พอหลังจากนั้นมีอีก ผลงานนะคะ และผลประโยชน์จากการทำงานประจำและธุรกิจเครือข่าย สรุปให้ดูนะคะว่าการทำงาน พี่น้องลองดูนะคะ อาชีพรับราชการไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ ดี แต่จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เริ่มต้นสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนรับราชการอายุ ยี่สิบ ปี สอบบรรจุได้เลยนะคะ บรรจุครั้งแรกเงินเดือน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พี่น้องลองดูนะคะ รายได้ในปัจจุบันเนี่ย สามหมื่นเจ็ดพัน ปัจจุบันนะ พอหลังจากนั้นนะคะ หกสิบเอ็ด ปีทำงานอายุ หกสิบเอ็ด แล้วเกษียณแล้วล่ะนะคะ ใช้เวลา สี่สิบสอง ปีรับราชการอยู่ เงินเดือนปัจจุบันรับข้าราชการบำนาญ สองหมื่นสองพัน ต่อเดือนนะคะ สองหมื่นสองพัน ทีนี้เรามาดูทำธุรกิจกิฟฟรีน เริ่มแรกซื้อสินค้าใช้ หลังจากนั้นได้เงินปันผลมา สามบาทห้าสิบตังค์ เดือนแรก
ทุกๆวินาทีมีค่ามากเลยค่ะ กับประสบการณ์อันเข้มข้นจากคุณศุภร ธัญญวาส ผู้บริหารระดับไดมอนด์แกรนด์พาราไดซ์ The Hero คนเก่งของเราในวันนี้ค่ะ และช่วงหน้านะคะ เราจะมาติดตามกันต่อค่ะว่าขุมทรัพย์มหาศาลที่เกิดจากการสร้างงานและสร้างคนนั้นเป็นอย่างไร ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ